ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
การทำสเต็กทานนั้นนะคะ หลายคนมักจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชม อาหารฝรั่งอย่างสเต็กนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะกู๊ดก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ นั่นก็คือเมนูสเต็กเนื้อสันในซอสเห็ดนั่นเองค่ะ ส่วนผสมอยู่ด้านหน้านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นเนื้อสันในนะคะ แครอทค่ะ คุกกิ้งครีมค่ะมันฝรั่งปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ด หอมแดง เกลือ น้ำตาล แล้วก็พริกไทยดำนั่นเองค่ะ อย่างแรกค่ะ มันฝรั่งอันนี้เราปอกเปลือกไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กค่ะ แล้วก็เอาไปต้มนั่นเองค่ะ ซึ่งมันฝรั่งเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าเราปอกเปลือกไว้แล้วค่ะ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็คือต้องนะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ ไม่งั้นมันฝรั่งก็จะดำค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ตั้งน้ำไว้นะคะ พอน้ำเดือดนะคะเราก็จะเอามันฝรั่งเนี่ยไปต้มกันเลยค่ะ ต้มมันฝรั่งนะคะ ใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ จะทำให้มีรสชาติดีค่ะ ทีนี้ก็ มันฝรั่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะหั่นเป็นสองชิ้นนะคะ ร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันได้เลยค่ะ ซึ่งการเซียนะคะ หรือว่าการใช้ความร้อนค่ะ แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม มันจะทำให้รสชาตินะคะ ของสเต็กเนี่ยมีความหอม มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับด้านค่ะ แล้วก็มาจี่อีกด้านหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ พอเซียเสร็จปุ๊บนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวของเนื้อสเต็กเนี่ยไปอบต่อจนสุกค่ะในเตาอบค่ะงั้นก็เดี๋ยวไปที่เตาอบกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำตัวของเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือซอสเห็ดนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ วันนี้เราจะมาทำสเต็กเนื้อสันในซอสเห็ดกันนะคะ ก็เริ่มต้นค่ะ โอเคค่ะ เราก็ใช้กระทะเดิมเลยนะคะ คุณผู้ชม ใส่เกลือด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดไปนะคะ จนหอมแดงค่ะ คุณผู้ชม เริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ คุณผู้ชม เห็ดค่ะ เหมือนกันค่ะ ก็ ปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะ ถ้าจะให้ดีค่ะ คุณผู้ชมกูดว่าก็ควรจะเป็นพริกไทยนะคะ ที่เราบดสดๆเลยค่ะ มันจะทำให้มีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็มีกลิ่นหอมกว่าพริกไทยที่เขาบดมาให้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ค่ะ เนยจืดนะคะ ที่เราไปแช่ไว้ให้เย็นจัดค่ะลงไปค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ซอสเห็ดของเราก็ต้องมีครีมด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นคุกกิ้งครีมนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ อืม กลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ ของเห็ดค่ะ ของหอมแดงแล้วก็ กลิ่นของครีมด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะต้องปล่อยไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ครีมเนี่ยเขา reduce หรือว่างวดลงมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ในห้องครัวเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ทั้งกลิ่นของซอสเห็ดนะคะ แล้วก็กลิ่นของสเต็กด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ซอสเห็ดก็ reduce นะคะ จนงวดได้ที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ปิดไฟค่ะ ใส่พาสลีย์ค่ะ ลงไปค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เหมือนเนื้อจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมได้แล้วนะคะสำหรับเนื้อสเต็กของเราค่ะ ซึ่งวิธีการดูนะคะว่าสเต็กของเราเนี่ยสุกอยู่ในระดับไหนแล้วค่ะ มีเทคนิคง่ายๆค่ะ ใช้การจับเนี่ยแหละค่ะ ลักษณะถ้าคล้ายๆกันกับแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมความรู้สึกแบบนี้คือ raw หรือว่าดิบนั่นเองค่ะ จับแบบนี้นะคะ อันนี้คือ medium rare ค่ะ อันนี้คือ medium ค่ะ อันนี้ก็คือ medium well done ค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกแข็งๆแบบนี้ก็คือ well done หรือว่าสุกดีแล้วนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ จับดูก็คือ เป็น medium rare นั่นเองค่ะ กูดว่าได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไป พักไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าสเต็กเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมมันต้องใช้เวลาพักสักประมาณ ห้าหก นาทีค่ะ เพื่อให้รสชาตินะคะ เขาได้พัฒนาขึ้นมาด้วยค่ะ เครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งของเราค่ะ ก็คือ glazed แครอทค่ะ เราก็จะเอาแครอทเนี้ยแหละค่ะ ไปต้มในน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลนั่นเองค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็คอยดูด้วยค่ะว่ามันฝรั่งของเรานั้นนะคะ สุกแล้วหรือยังค่ะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ มันฝรั่งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนค่ะ ใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจะเพิ่มความเงานะคะ แล้วก็เกลือนั่นเองค่ะ เสร็จปุ๊บค่ะ นี่เลยค่ะ เนยจืดค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ glazed แครอทค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแครอทที่อร่อยแล้วก็มีความมันเงาสวยงามน่าทานมากเลยค่ะ บดมันฝรั่งกันค่ะ มันฝรั่งของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เทเอาน้ำออกก่อนนะคะ ใช้พยางใช้ช้อนใช้อะไรก็ได้นะคะ อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคือวิธีการทำมันฝรั่งบดนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ ถ้าชอบเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นผงลูกจันทร์ไปด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ สเต็กของเรานะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ สเต็กที่สุกแบบ medium rare นะคะ เอาจัดใส่จานเลยค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ สเต็กเนื้อสันในของเราก็ต้องมีซอสเห็ดด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจแล้วก็ชอบทานอาหารสไตล์แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่แฟนเพจของรายการเราได้เลยค่ะ มีเมนูอีกหลายอย่างมากเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องชอบแน่ๆค่ะ และที่สำคัญทำได้ไม่ยากด้วยนะคะ ยังไงตอนนี้เดี๋ยวกู๊ดขอตัวไปทานสเต็กกันก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทานแบบนี้ก็ไปทำกันได้ค่ะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ